ปลี่ยนอันนี้ได้ป่ะ ไฟ stop
ต้องรอคิวนานนะพี่
นานเลยใช่ไหมมันสายละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีสายไฟ stop เบรกป่ะคะ
สายไฟไม่มี
กราบสวัสดีท่านผู้ชมช่อง 77 Friday ด้วยนะจ๊ะ กลับมาพบกับคลิปเจ้าสุดหล่ออีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้ขับมานานมาก แบตหมด ต้องเข็นมาจัมแบตที่ร้าน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย เข็นมาจากในบ้าน โอเคจัมแบตเสร็จแล้ว ยางเยิงไม่ได้สูบเลยลม ไปแม่งอย่างเงี้ย <laughs> วันนี้ภารกิจของเราคือ จะไปเปลี่ยนสาย เขาเรียกสายอะไรวะ สายสต็อปเบรก คือสายมันขาดออกจากตัว เบรกนั่นเอง เหนื่อย สายมันขาดก็เลยจะไปเปลี่ยน เนี่ยสายตัวเนี้ย หลุดลุ่งลิ่งเลย ก็ หาร้านเปลี่ยนได้แล้วแหละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันดีกว่า อันนี้ก็ต้องเดินทางก่อน ใครคิดถึงเจ้าสุดหล่อก็มีคลิปมาให้ชมกันแล้วนะ นี่ไม่รู้ว่าไปเปลี่ยนสายสต็อปเบรกจะได้เปลี่ยนแบตลูกใหม่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย คือมันไม่ได้ขี่นานแล้วแบบแบตมันหมดไง แล้วตั้งแต่ซื้อรถมากี่ปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนแบตเลย <laughs> ทนเหมือนกันนะ2 ปีกว่าแล้วเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนเลย ขี่ไปก็20,000กว่าโล 21,000 กว่า ก็ ส่วน คลิปที่จะแจกของมือสองของเจ้าสุดหล่อนั่นแหละ ก็คือเป็นอะไรที่ถอดเก็บไว้อะ เดี๋ยวเราจะเอามาแจกนะ เพราะว่าผู้ติดตามเราครบ 1,000 subscribe แล้วดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็น มาจากมอเตอร์ไซค์คันนี้ หรือมาจากรถยนต์เจ้าจินจู ไม่ว่าจะมาจากคลิปไหนๆ ก็ขอบคุณมากๆ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกติกา แล้วก็กดติดตามช่องเอาไว้ รอดูว่า กติกานั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาให้รับชมกันนะ แต่ขอเวลาก่อน เหนื่อย เอารถไปซ่อมก่อน <laughs> เดี๋ยวมาทำคลิปแจกกัน ตอนนี้ขี่ได้แล้วน้ำตาจะไหลโหเมื่อกี้เข็นมาจะเป็น กิโล ยิ่งดีได้พี่วิน เขา ถีบมาให้ แต่ก็จ่ายตามระยะทางแหละ ว่าปกติเขาขี่มาทางเดียวเขาคิดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ จะจ่ายไป พี่เปลี่ยนอันนี้ได้ป่ะ ไฟสต็อป
ต้องรอคิวนานนะพี่
นานเลยใช่ไหมมันสายละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ รอคิวกี่ชั่วโมง
ก็วนมาสักพักนึงก็ได้
อ๋อ
สต็อปเบรกแล้วก็สต็อปไปนั่นน่ะ ลองถามดูราคาเอา
อ๋อ สรุปแล้วคิวเยอะ ไม่ทำแล้วมาตั้งไกล <laughs> เปลี่ยนร้านดีกว่า ไปร้านเดิมกันดีกว่าร้าน PK เอาจริงๆไม่กล้าดับเครื่องเลย กลัวแบบ ต้องจำแบตอีกแล้วไม่มีที่จำ ร้านเขาก็คนเยอะ ไปขับไปตามดับหน้า ไปหาร้านระดับหน้าดีกว่า พี่ชวิตคันนี้ ฟิล์มหมดอายุแล้วนะฮะ เปลี่ยนฟิล์มหลังด้วยฮะ ฟองอากาศบานเลย โอ้ มีสาย stop ไฟเบรกขายป่ะคะ ไฟสายไฟ stop เบรกอันเนี้ย มีป่ะ
อะไรนะ
มีสายไฟ stop เบรกป่ะคะ
สายไฟไม่มี
ไม่มีเลยสาย stop เบรกทั้งยวงไม่มีเหรอคะ
ตัวสวิตช์แรงดันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันเรียก
แรงดันมี
ตัวเนี้ยทั้งน็อตทั้งอะไรเอาตัวอันนี้
เป็นเกลียวอะไรเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
รับบัตรสวัสดิการรัฐป่ะคะ
รับจ้ะ
โอเค ไอตัวนี้มันเรียกว่าอะไรนะคะพี่
สวิตช์แรงดัน
สวิตช์แรงดัน สายละเท่าไหร่อะคะเส้นละเท่าไหร่
ใส่ด้วยไหมถ้าใส่ด้วยก็200จ้ะ
ใส่ 200ค่ะ รับบัตรทุกอย่างในร้านเลยใช่ไหมคะ
ยกเว้นคนละครึ่งจ้ะนอกนั้น
อ๋อ
เราชนะ แล้วก็สวัสดิการรัฐ
อ๋ออะไรก็ได้ในร้านขายหมด
ใช่จ้ะได้
อ๋อค่ะ มีอะไรให้เลือกมั่งนะ สติกเกอร์ไม่เอาแล้ว เยอะแยะ <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไร เดี๋ยวเรามานั่งรอช่างเขาทำกันก่อนนะทุกคน อือหือ โอ้ นิ่มเลย เบรกมันนิ่มจังเลยอะพี่
เบรกมันนิ่ม
โอ้
ไหนลองออกตัวแล้วเบรก ได้ไหม
ต้องเปิดฝาไล่
ทุกคนไล่น้ำมันเบรกใหม่เรียบร้อย เสร็จหนึบเหมือนเดิมแหละ ตอนนี้ไฟท้ายก็ติดแล้ว ทุกอย่าง perfect เปลี่ยนแบตแล้วด้วย เนี่ย ใครมีโครงการรัฐบาลก็เอามาเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะ ไม่เสียตังค์ นี่ก็กลับบ้าน อ๋อ แบตใหม่สตาร์ทง่ายมาก <laughs> แต่น้ำมันเครื่องกับของเหลวยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ก็กะว่าใช้ไปก่อน ไว้จะเปลี่ยนตอนเอาไปเข้าศูนย์ทีเดียว ขับมอเตอร์ไซค์ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย แต่รถติดไม่สนุกเลยนะเนี่ย กระจกข้างเหินฟ้าอีกแล้วเพคะ กลับบ้านไปนอนดีกว่า วันนี้พามาขี่รถเล่นให้ดู <laughs> เอารถมาซ่อมเอารถมาทำ บูรณะน้องหน่อยไม่ได้ขี่น้องนานแล้วน้องงงแงแล้วเนี่ย อย่าลืมติดตามคลิปแจกของกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 77 Friday นะจ๊ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรเป็นอะไรต่อ